สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเบาะ Recaro ตัวรุ่นพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้จัดว่าเป็นตัว top line ของ Recaro เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Recaro CS Sporter ตัว Cross ปีกต่ำนะครับ เป็นตัวผ้าไดมิก้าไดมิก้าเนี่ยเอ่อหรือเรียกภาษาชาวบ้านก็คือเป็นผ้ากาง Alcantara นะครับ ปีกข้างเป็นหนังไวนิลสีดำนะครับ ตัวรุ่นเนี่ยครับเป็นตัวรุ่นสุดท้าย ปี สองพัน ก่อนปี สองพันยี่สิบอะครับ เป็น สองพันสิบเก้า ครับ ตัวโมเดลสุดท้ายครับที่ผลิตแล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโมเดลใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมีความขลังและความคลาสสิกของมันอยู่นะครับ ตัวรุ่นสุดท้ายของ body นี้มีอะไรที่พิเศษเพิ่มเติมมานะครับ ก็จะมีเป็นโลโก้สกรีนสีขาวนะครับ เด่นชัดเลยนะครับว่า Recaro แล้วก็มีแถบเหล็กนี่นะครับ ที่ยึดติดเอาไว้ก็จะมีเขียนคำว่า Recaro เหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ มีแถบเหล็ก อ่า อันนี้ก็จะเป็น signature รุ่นสุดท้ายของเบาะ body นี้นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบ CS อยู่ก็แนะนำให้เก็บรุ่นนี้เอาไว้นะครับ ก็ ราคาไม่ตกครับ ราคาดี แล้วก็อันนี้เป็นของใหม่นะครับ แกะกล่องเลย ตรงนี้จะเป็นเบาะที่นำเข้ามาจากทางโซนยุโรปเยอรมันนะครับ เป็นของใหม่ ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวละ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย หรือว่าคู่หนึ่ง หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ไม่รวมราติดตั้งสามารถติดตั้งกับรถได้ทุกรุ่นนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นสปอร์ตแบบเต็มตัวนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยสวยงามลงตัวมากครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปเพิ่มด้านหลังเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ